แล้วก็ 60 แล้วเขาให้บอกว่าข้อแรก ให้หา f บวก g f บวก g ทำไง f บวก g ก็คือเอา fx มาบวก gx ได้เลย ถูกปะ แต่อะไร แต่ x ต้องเป็นสมาชิกของโดเมน f intersect โดเมน g ก่อน น้องก็มาดูโดเมน f คือ 135 โดเมน g คือ 156 เพราะฉะนั้น intersect กันก็ต้องได้ 1 กับ 5 กับ 1 กับ 5 ถูกปะ ถูกไหม เพราะฉะนั้น มันจะบวกกันได้ ลบกันได้ คูณกันได้ หารกันได้เฉพาะ 2 คู่อันดับนี้เท่านั้น 1 กับ 2 กับ 1 กับ 7 เพราะฉะนั้น f บวก g ก็ได้เป็น 2 บวกกับ 7 ก็ได้เป็น 9 และมันมาจาก 1 ก็เป็น 1 9 5 กับ 6 กับ 5 กับ 0 ก็ได้เป็น 6 กับ 0 ก็ได้เป็น 6 และมันมาจาก 5 ก็ได้เป็น 5 6 เพราะฉะนั้น f บวก g ได้แล้ว โอเคปะ ต่อไปข้อ 2 ข้อ 2 เขาให้หา f ลบ g f ลบ g ก็เหมือนเดิมคือเอา fx ลบ gx ธรรมดา ถูกปะ ก็ได้เป็น 2 ลบ 7 ก็ได้เป็นลบ 5 และมาจาก 1 ต่อไป 6 ลบ 0 ก็ได้เป็น 6 และมาจาก 1 เพราะฉะนั้นนี่คือ f ลบ g โอเคไหม ข้อ 3 f คูณ g ล่ะ f คูณ g ก็คือเอา fx คูณ gx ธรรมดา fx คูณ gx ก็ได้เป็น 2 คูณกับ 7 ก็ได้เป็น 14 และมาจาก 1 ถูกปะ กับ 6 คูณกับ 0 ก็ได้เป็น 0 และมาจาก ตรงนี้ต้องมาจาก 5 สิ มาจาก 5 โอเคไหม f คูณ g โอเคปะ ต่อไปข้อ 4 เขาก็ให้เอา f หาร g f หาร g ก็ได้เป็นอะไร fx หารด้วย gx แต่ x ต้องเป็นสมาชิกของโดเมน f intersect โดเมน g และ x ต้องไม่ทำให้ gx เท่ากับ 0 ถูกปะ เราก็ไปดูก่อนว่ามี x ที่ทำให้ gx เป็น 0 ไหม x ที่ทำให้ gx เป็น 0 คือ 5 ป่ะ เพราะฉะนั้น 5 ตัดทิ้ง เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือแค่ 1 กับ 7 อย่างเดียว โอเคไหม มันก็ได้แค่ เอาเป็น 7 และข้างบนของ f ก็ได้เป็น 2 เพราะฉะนั้น f ส่วน g ก็มีแค่คู่อันดับเดียว ถูกปะเพราะว่า 50 มันทำให้ gx เป็น 0 โอเคนะ ผ่านนะ